ด้วยเวทมนต์ พาท่านพ้น ภัยพิบัติ ในเร็ววัน โอ้ เปิดมหาเวท มหามนตรา เปิดสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่เมืองบาดาล เปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ที่ได้มาบูชาวัตถุมงคลรุ่นรวยไม่หยุดจริงๆณสถานที่วัดบางจากแห่งนี้ด้วยเถิด
สาธุนะสิวังภมมามะอะอุนะโมพุทธายะพลิกฟ้าพลิกดินพลิกชะตาเปิดฟ้าเปิดดินเปิดชะตาพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะ